วันนี้มาเก็บค่าเช่าหอพักกันค่ะ คือณตอนนี้ก็ยังมีผู้เช่าตึงหนึ่งอยู่พอใกล้สิ้นเดือนแล้วพนักงานก็จะจดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟก่อนมิเตอร์ไฟก็จะมีทั้งหมด
พอ ค่ะ
สาม ตู้ มีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม จะอยู่ก่อนทางขึ้นบันไดเลยนะ
จะ
ให้ผู้เช่าได้เห็นเลยนะคะว่าใช้ไฟไปเท่าไหร่และผู้เช่าสามารถมาเช็คตรงนี้ได้เลย
แล้ว
ส่วนมิเตอร์น้ำจะอยู่ดาดฟ้า
เลย
การขึ้นลงลำบากมากและการจดตัวเลขก็ลำบากเหมือนกันค่ะ
และการ
เนื่องจากมิเตอร์มันซ้อนกันอยู่ ด้วยความที่เรากลัวงง ก็เลยเอาสติกเกอร์ตัวเลขมาติดไว้เพื่อมาจดครั้งต่อไปก็จะเป็นการจำได้ง่าย
เพื่อ
ช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ พอจดเสร็จแล้วก็เอาไปคำนวณว่าผู้เช่าใช้ค่าน้ำค่าไฟไปเท่าไหร่ แล้วก็เอามาบวกกับค่าเช่าปกติที่นี่จะจดค่าน้ำค่าไฟทุกวันที่
ปก
ยี่สิบห้าถ้าทำบิลเสร็จเร็วก็จะส่งวันถัดไปเลยลี่ก็จะส่งบิลค่าเช่าให้กับผู้เช่าก่อนสิ้นเดือนเท่านั้น
ค่ะ
และอยากจะเล่าให้ฟังว่าผู้เช่าบางคนคือน่ารักมาก
และ
ผู้เช่าบางคนไม่ถึงสิ้นเดือนก็โอนผู้เช่าบางคนพอสิ้นเดือนปุ๊บก็โอนเลยคือไม่รู้ว่าจะน่ารักไปไหนก็จะมีบางคนนะที่จ่ายค่าเช่าเลยสิ้นเดือนลี่ก็มีกฎแล้วก็บอกผู้เช่าว่ามีเหตุฉุกเฉินจริงๆไม่สามารถจ่ายได้ภายในสิ้นเดือนลี่ก็จะอนุโลมให้ได้ไม่เกินวันที่ห้าของทุกเดือน
ค่ะ และแล้ว คือ แต่ แต่ ถ้า